ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด เมื่อตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ระดับที่แปดไปได้แล้ว เขาก็ได้กำหมัดของตนเอาไว้เล็กน้อย พลางสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นของร่างกาย พลังเทวะ และอื่นๆ อีกไม่ไกลก็จะสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า และตามมาด้วยอนันตการ เขาได้พึมพำอยู่กับตัวเอง หลังจากที่ตัดผ่านเขตแดนอนันตการ เขาก็จะกลับไปค้นหาที่อยู่ของดินแดนสวรรค์สิบชั้น เพื่อกลับไปหาครอบครัวและพวกพ้องของเขาที่อยู่ที่นั่น และหลังจากที่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนอนันตการได้แล้ว เขาก็จะหลุดพ้นจากการตายของธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายหลักของการบ่มเพาะ เขาต้องพยายามอย่างมาก เขาได้ส่งเสียงออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ประกายแสงเจ็ดสีในทะเลความรู้ของเขาได้สงบลง พร้อมๆกับอักขระบนตัวของคมกระบี่ที่ส่งเสียงออกมาเป็นละลอกคลื่น เขาพยายามสำรวจมันอย่างจริงจัง ทว่าก็ยังไม่พบอะไร และไม่สามารถเข้าใจมันได้ ดังนั้นต่อให้พยายามไปก็เปล่าประโยชน์ ช่างเถอะ เขาได้พึมพำกับตัวเอง ก่อนที่เขาจะล้มเลิกการสังเกตการนี้ แล้วหายตัวไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง โดยที่ไม่มีผู้คนโดยรอบแม้แต่น้อย เขายืนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไป ทั่วทั้งภูเขาลูกนี้ เขายังคงได้รับรู้ถึงแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรสำหรับเขามากนัก พลางสำรวจสถานที่ต่างๆที่อยู่โดยรอบ ก่อนหน้านี้ภูเขาไทมีความสูงกว่าหลายกิโลเมตร ที่เปรียบเสมือนดังจักรพรรดิในหมู่ของขุนเขา แต่ว่าตอนนี้มันกลับ ดวงตาของเขาได้ส่องประกายออกมา มันเป็นเพราะว่าภูเขาที่สูงใหญ่ขนาดนั้น กลับมาอยู่ในสภาพแบบนี้เสียได้ มันได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เขาเองก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ จึงได้ก้าวเดินต่อไปรอบๆ พลางหมุนวนพลังตัวเอง เพื่อปรับสมดุลพลังในตอนนี้ ไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่าสองชั่วโมง ก่อนที่เขาจะเดินไปถึงสถานที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป มันเป็นทางทิศตะวันตกของภูเขาแห่งนี้ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีชีวิตชีวา ซึ่งห่างออกไปไม่ไกล ก็จะพบกับชายที่มีท่าทางแปลกๆ ซึ่งต่างไปจากกลุ่มนักท่องเที่ยว เขาเป็นชายชาวตะวันตกที่มีความสูงกว่าสองเมตร กำลังซ่อนตัวอยู่อย่างลับๆล่อๆ ด้วยกลิ่นอายที่แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดานับสิบเท่า ผู้บ่มเพาะ ดวงตาของเขาได้หดเล็กลง เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่ว่ากลับมีระดับพลังอยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะ เมื่อเขาได้ก้าวเดินออกไป โดยที่ไม่ได้สนใจอะไร ก็ทำให้อีกฝ่ายตระหนักได้ถึงการมาของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อมองไปทางหลินเทียนแล้ว ชายชาวตะวันตกคนนั้นก็ได้แต่ผงะไป พร้อมกับดวงตาที่ส่องประกายเย็นเยือกออกมา ก่อนที่เขาจะกระโจนเข้าใส่ พร้อมทั้งตวัดดาบสั้นเข้าใส่ศีรษะของหลินเทียนอย่างไม่รอช้า มันเป็นทักษะที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้น คว้าแขนของอีกฝ่ายเอาไว้ และถามขึ้นมาว่า บ้าหรือเปล่า อยากตายงั้นหรือ ไม่ใช่คนธรรมดา หรือว่าเจ้าเป็นผู้บ่มเพาะของดินแดนศูนย์กลางงั้นหรือ อีกฝ่ายได้แต่แข็งค้างไป เพราะการที่หลินเทียนสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้ มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าหลินเทียนไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา ลงมือทำไมกัน หลินเทียนได้ถามออกมาอีกครั้ง ดวงตาของอีกฝ่ายได้ส่องประกายความเย็นเยือกออกมา พร้อมทั้งโบกมือ สร้างกระบี่พลังฉีอันเข้มข้นออกมา และแทงเข้าใส่หัวใจของหลินเทียน หลินเทียนได้แต่มองออกไปด้วยสีหน้าที่ไม่แยแส ขณะที่กระบี่พลังฉีของอีกฝ่ายได้แหลกสลายหายไป เจ้า อีกฝ่ายได้แต่ผงะไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง เพราะว่านี่คือการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา แต่ว่าหลินเทียนกลับไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย แต่เขากลับสามารถทำลายมันลงได้อย่างง่ายๆ มันจึงทำให้เขาได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นความเย็นเยือก พร้อมทั้งคว้ายันออกมา พลางหันหลังและพุ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้หันมาออกไปเล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า คิดจะทำอะไร แล้วมาทำอะไรที่นี่ เขาได้ถามออกไป มันเป็นเพราะอีกฝ่ายมีท่าทางระมัดระวังเป็นอย่างมาก และแถมเปิดฉากโจมตีสังหารเข้าใส่เขาอย่างไม่ลังเล นี่จึงแสดงให้เห็นแล้วว่ามีเป้าหมายบางอย่าง นี่คิดว่าข้าจะบอกหรือไง ตลกนา หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า เจ้าอยู่ได้อีกไม่นานหรอกนะ เป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของหลินเทียน ว่าตัวเขาไม่สามารถต่อสู้ได้ ดังนั้นจึงได้หันหลังหนีไปด้วยสีหน้าที่ดุร้ายเป็นอย่างมาก หลินเทียนที่กำลังมองออกไปยังอีกฝ่าย กลับรู้สึกว่ามันไม่ต่างไปจากผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะสละชีพของตัวเอง เพื่อขุมพลังเหมือนในสวรรค์สิบชั้นที่ฝึกมาไม่มีผิดเพี้ยน คิดว่าไม่บอกและข้าจะหาคำตอบไม่ได้งั้นหรือ เขาได้พูดออกมา หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้โบกมือส่งประกายแสงออกไป หัวล่างอีกฝ่ายเอาไว้ พร้อมทั้งอ่านความทรงจำของอีกฝ่ายโดยทันที ดินแดนลับภูเขาไทย การรวมตัวของผู้บ่มเพาะ นี่จึงทำให้ดวงตาของเขาหดเล็กลงโดยทันที เป็นเพราะว่าข้อมูลที่เขาได้รับมานั้น มันมีอยู่มากมาย ซึ่งความจริงแล้วเชื้อสายของผู้บ่มเพาะก็ยังคงสืบทอดต่อกันมา และพวกเขาจะจัดงานรวมตัวกันของผู้บ่มเพาะในทุกๆสามปี ซึ่งสถานที่ที่พบกันก็คือภูเขาไทแห่งนี้ แน่นอนว่ามันเป็นมิติพิเศษที่คนธรรมดาไม่สามารถสัมผัสหรือเข้าไปได้ จึงเรียกว่าเป็นดินแดนลับ และทุกๆสามปี พวกเขาจะรวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิด รวมถึงจัดการประลองขึ้นระหว่างผู้มีพรสวรรค์ของแต่ละขุมพลัง ชายชาวตะวันตกคนนี้ได้รับคำสั่งให้มาค้นหาที่ตั้งของดินแดนลับภูเขาไทย ก่อนที่กองกำลังผู้บ่มเพาะชาวตะวันตกจะบุกมาที่นี่แล้วสังหารผู้บ่มเพาะของดินแดนศูนย์กลางให้สิ้นซาก หากว่าผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งและศิษย์ผู้มีพรสวรรค์ของดินแดนศูนย์กลางได้ตกตายลงทั้งหมดแล้วแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญของดินแดนศูนย์กลางก็จะอ่อนแอลงและไม่สามารถป้องกันการลุกลานของผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตกได้ เป้าหมายหลักของพวกเขาก็เพื่อช่วงชิงเอาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ภูเขาไทย ภูเขาคุนหลุน ภูเขาเผิงไหล ภูเขาหลงหู ภูเขาชิงเฉิง ภูเขาหูตัง คิ้วของเขาได้ขมวดเข้าหากัน เพราะว่าภูเขาทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภูเขาที่โด่งดังของจีน แถมยังมีตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตกเหล่านี้กลับต้องการคิดจะช่วงชิงเอาไปทั้งหมด ทำไปเพื่ออะไรกัน เขาได้หันมาออกไปและถามขึ้นมา เขารู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะว่าอีกฝ่ายต้องการมันไปทำอะไรกัน มันจะต้องมีความลับบางอย่างอย่างแน่นอน เจ้า ฝ่ายตรงข้ามได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ก่อนจะส่งเสียงออกมาว่า เจ้าคือผู้เชี่ยวชาญจากยุคกาลก่อนงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน การที่ฝืนตรวจสอบความทรงจำของเขาได้แบบนี้ มันไม่ใช่ความสามารถที่ผู้เชี่ยวชาญปกติจะสามารถทำได้แน่ๆ หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา พลางส่งจิตสัมผัสออกไป ตรวจสอบความทรงจำของอีกฝ่ายอีกครั้ง น่าเสียดายที่อีกฝ่ายไม่ได้มีสถานะที่ยิ่งใหญ่อะไร ภายในองค์กรเหล่านั้น จึงทำให้เขาไม่รู้ว่าพวกมันจะชิงเอาภูเขาเหล่านี้ไปทำไมกัน เจ้า ชายคนนั้นได้แต่สั่นสะท้านอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้กลัวตายก็จริง แต่ว่าหลังจากที่เห็นว่าหลินเทียนสามารถอ่านความทรงจำของเขาได้แบบนี้แล้ว มันจะไม่ทำให้เขาเกิดความกลัวได้ยังไงกัน หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา พร้อมทั้งบดขยี้ร่างกายของอีกฝ่าย จนแปรเปลี่ยนกลายเป็นกองเลือดไปในทันที แม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะชิงเอาภูเขาเหล่านี้ไปทำไม แต่หากว่าพวกมันกล้าโผล่มาที่นี่แล้วก็ข้าจะสังหารให้เกลี้ยงเลยคอยดู เขาได้หันมองออกไปทางทิศตะวันตกด้วยสายตาที่ไม่แยแสแม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะอยู่ในสวรรค์สิบชั้น จนตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ ทว่ารากฐานดั้งเดิมของเขาก็ยังเป็นดินแดนศูนย์กลาง ดังนั้นหากว่ามีคนคิดจะมาลุกลานดินแดนแห่งนี้ เขาก็ยินดีที่จะฆ่าพวกมันทั้งหมดอยู่แล้ว เขายืนอยู่กับที่อยู่นาน ก่อนที่จะแผ่ตาประทับมังกรออกไปรอบทิศทาง หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ก้าวเดินออกไป ด้วยร่างกายที่แผ่ขึ้นพลังงานสีทองออกมา และทำให้มิติเกิดการกระเพื่อมเล็กน้อย และหายตัวไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ในสถานที่แห่งใหม่ ที่มีกลุ่มเมฆลายล้อมภูเขาจากรอบทิศทาง แถมยังมีพลังฉีที่ถือว่าพอใช้ได้ และเมื่อมองออกไปแล้ว ดวงตาของเขาก็หดเล็กลงโดยทันที ดินแดนบ่มเพาะ มันคือโลกใบเล็กที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ ที่ทำให้มีพลังฉีที่เข้มข้น แถมยังอาจจะมีสมบัติถือกำเนิดขึ้นมาก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้เขาได้ทำการสำรวจภูเขาไทมาก่อนแล้ว แต่กลับไม่พบเลยว่ามันจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ภายในด้วย